ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าความไม่ประมาทนั้นเป็นสิ่งที่เราจะพึ่งตัวเองได้มากที่สุดก็ด้วยการอยู่โดยความไม่ประมาทนะครับ ก็การอยู่โดยความไม่ประมาทก็คือการคิดว่าเราเตรียมการต่างๆให้ดีที่สุดเท่าที่จะเตรียมการได้นะครับ แล้วก็ไม่ประมาทว่าเดี๋ยวค่อยทำวันหลัง ค่อยทำทีหลัง ค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวก่อนอะไรเป็นไหม ใช้คำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่ประมาท เพราะว่าโอกาสข้างหน้าเนี่ยวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ คนที่เขาเตรียมตัวดี คนที่เขาไม่ประมาทในชีวิตเนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตเหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องเตรียมการอะไรให้พร้อมทุกอย่าง เพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าวันนาทีหน้าชั่วโมงต่อไป หรือว่าวันต่อไปเดือนต่อไปปีต่อไป ชีวิตจะมีวันพรุ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือคนที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ